ตัดลำแล้วจะเป็นอย่างนี้ รูมันไม่ตรง นะ แต่มันมีวิธีทำอยู่ เราต้องไป ถ้ารู body มันไม่ตรง ไปทำลำ ไปแต่งลำเอา ให้มันเข้ากับ body ให้ได้ นะ ไม่ยากอย่างที่คิดนะ อืม กล้องแมงบ่โฟกัสไอ้แม่ยัด อืม ผมไม่ลื้อนะ ชุดนี้ มันยาก ไอ้พวกนี้ก็ต้องทำสีใหม่นะ สีเป็นร้อยง่ายมาก คนไหนที่ทำตัวนี้ก็ระวังระวัง เรื่องสีนะ เดี๋ยวจะมาให้ดูลำกล้อง เดี๋ยวขอทับลำกล้องก่อน